สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ร้าน BB and Camping ก็มีปืนสั้นแบลงกันมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นงานของโบนะครับ ชื่อรหัส TR14 Auto Auto นี่ คือยิง Full Auto ได้นั่นเองนะครับ กระบอกนี้ทำแบบ Beretta PX4 นะฮะ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับ คู่มือ โบชัวต่างๆของโบนะฮะ นี่เป็นคู่มือรวมนะฮะ แผ่นหนาเลยทีเดียว แส้ ทำความสะอาด แมกกาซีน สำรอง แล้วก็ปืนนะฮะ นี่ตัวปืนทำแบบ Beretta PX4 นะฮะ สวยงาม แมกกาซีนมีให้2ตัวนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นสีดำ คันบังคับก็จะเป็นสีทองทำแบบสีทองนะครับ ลำเลื่อนฝั่งซ้าย พิมพ์โลโก้โบเนี่ยครับแล้วก็ชื่อรุ่น TR14 Auto ตรงนี้เป็นคันสำหรับถอดปืนนะฮะอันนี้คันค้างสไลด์ คันปลดล็อกสไลด์นะครับ นี่เวลานัดสุดท้ายหมดสไลด์จะค้าง นะฮะ ตรงนี้ก็ ปลดล็อกนะครับ safe ไม่มี ผมเท่าที่ดูนะฮะไม่มี ตัวนี้ถ้าเป็น Beretta PX4 ก็จะ เข้า safe ไกวืดนะฮะแต่นี้เข้าแล้วเหนียวได้ เขาทำหลอกไว้ตัวนี้ <coughs> ปรับลงมาเนี่ยเป็นยิงระบบ Full Auto นั่นเองนะครับ ใช้เราก็ลดนกเอาถ้าไม่มี safe ก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่นกคาอย่างนี้เราก็ ลดนกได้นะครับโดยการ เหนี่ยวไกกับใช้นิ้วโป้ดันไว้นะครับ นี่ค่อยๆผ่อนแรง ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวศูนย์ก็จะเป็นประมาณนี้แบบนี้นะฮะ อันนี้นกสับก็เป็นสีทองนะครับทำแบบสีทองฝั่งขวาก็มีคันบังคับเหมือนกัน นะบังคับได้ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้เป็น serial number ประจำปืนนะฮะก็มีทุกกระบอกนะครับ ฝั่งนี้ก็ บอกขนาดกระสุน 9 มม PAK นะฮะ ร่องกันลื่นตรงสไลด์มีทั้งด้านหน้าและ ตรงท้ายนะฮะ มี checker กันลื่นทั้งสองฝั่งเลย นะฮะ โครงปืนเป็นพลาสติก ABS นะครับ ก็ ทำให้น้ำหนักปืน ไม่หนักมาก ก็เบาเบาอยู่นะครับ น้ำหนักปืน 789 กรัม ก็ เกือบ 8 ขีด นะฮะ แมกกาซีนบรรจุกระสุน 9 มม PAK ได้นี่นะครับ 9 มม PAK จะเป็นแบบนี้ ไม่มีหัวกระสุนนะครับ เวลายิงเสร็จแล้ว มันก็จะบานออกแค่นี้นะฮะ ไม่มีหัวกระสุนออกไปทำร้ายใคร หรือทำอันตราย ให้ใครได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็เหมือนจุดประทัดนั่นเองนะครับ แมกกาซีนบรรจุ ได้ 12 นัดบวก 1นะครับ วิธีบรรจุก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะ จะทำประมาณนี้ นี่ การใช้งานนะครับบรรจุกระสุนใส่แมกกาซีนก่อนนะครับ เอาที่เราพอใจ แต่ในแม็กบรรจุได้ 12 นัด เสร็จแล้วก็ ใส่แมกกาซีนเข้ามาในตัวปืน ดึงสไลด์ถอยหลัง นี่ ปล่อยสไลด์ สไลด์จะดันไปด้านหน้าด้วยแรงสปริงนะฮะนี่คือปืนพร้อมยิง ถ้าจะยิงก็ยิงได้เลยนะครับ ปืนพร้อมยิงแล้ว ถ้าไม่ยิงก็ลดนกได้ อาจจะหวาดเสียวหน่อย นะฮะ วิธีเคลียร์ปืนก็ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ถอยหลัง ขอล้างปลอกจะเกี่ยวเนี่ย ตรงนี้ขอล้างปลอกนะ จะเกี่ยวปลอกกระสุนออกมานะฮะ ตามองดูดึงสไลด์หลาย ๆ ครั้ง ตามองดูกระสุน มองดูช่องรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ ขอล้างปลอกไม่ได้เกี่ยวกระสุน หันปืนมาในทิศทางที่ปลอดภัยเหนี่ยวไกเลยก็ได้ หรือจะลดนกก็ได้นะครับ ใต้โครงปืนด้านหน้ามีรางสำหรับติดไฟฉายเลเซอร์ แบบ Beretta PX4 เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีร่องสำหรับ ถอดสไลด์ถ้าเป็นปืนจริงนะฮะ จะมีเหมือนกล็อกนะฮะ ต้องกดลงสองฝั่ง แต่ blank gun ก็ไม่มี ร่องนี้ ดีนะครับ เวลา grip มือ นิ้วโป้งมันจะเข้าไปในร่องนี้พอดีทำให้ ถนัดมือนะฮะ มันรู้สึกจับปืนได้ถนัดมือขึ้นนะครับ เวลายิง full auto นะฮะนี่ ไกเป็นระบบ double single นะครับ double ก็เหนี่ยวไกได้เลย นี่ซิงเกิลก็ง้างนก เหนี่ยวไกนะครับ สองระบบ double และซิงเกิลนะฮะ ก็ถือว่าทำมาได้ เหมือน PX4 นะฮะ หน้า ปากลำกล้องจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ ที่ร้านได้มา สองสีนะครับ สีดำ ไกทองแล้วก็ สีเทานะครับ นี่ ก็สวยไปอีกแบบ ครับ นี่ ยิง full auto นี่มัน ก็ดีอย่างนะครับ แล้วก็เสียอีกอย่าง ข้อดีก็มันก็ มัน นะ ยิงได้มันมากข้อเสียก็คือเปลืองนะครับ แบบเปลืองครับกดปืดเดียวกระสุนหมดแม็ก แต่เพื่อความสะใจนะฮะ นี่ ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความ เข้ามาได้ที่เพจ BB and Camping อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็เพจ BB and Camping เฉยๆนะฮะ หรือจะแอดไลน์ มาได้ที่เบอร์ 088-650-4705 นะครับแอดไลน์เบอร์นี้หรือโทรเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ ช่วงเมื่อกี้โดนปลอมเพจ <laughs> มีพวกมิจฉาชีพนะฮะ เอาหน้ารูปหน้าร้านผม และรูปถ่ายปืนของผม ไปลงขาย blank gun นี่แหละเหมือนกันแต่ราคา 2,000 กว่าบาท ซึ่ง พวกนี้ปลอมหลอกลวงนะฮะ blank gun ไม่มีครับราคา 2,000 กว่าบาท มือหนึ่งแกะกล่องมันเริ่มที่ 5-6 พันทั้งนั้นแหละฮะ กระสุนนี่กล่องหนึ่งเนี่ย ต้นทุนผมซื้อมา เป็นลังๆนะครับ ซื้อมาขายนี่ ยังตกกล่องละเกือบพันนะฮะ ราคาทุนสูงมากนะฮะ กระบอกหนึ่งก็ได้กำไรนิดเดียว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะ ซื้อปืน 2,000 กว่าแล้วแถมกระสุนบางเพจมันแถม2กล่องเลย <laughs> เฉพาะเอาคิดง่ายๆกล่องลูกปืนนี่กล่อง 1,000 อ่ะตีไปพันถ้วนอ่ะ แถม2กล่องก็ 2,000 แล้ว มันคิดราคามันขาย 2,800 ปืนจะราคา 800 ได้ยังไง <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะครับให้คิดถึงความเป็นจริงด้วย blank gun เช็ค ที่เขาขายทั่วไปนะครับราคาก็มี 5-6 พันขึ้นไปทั้งนั้นแหละครับไม่มีนะครับ 2,000 กว่าบาท อันนั้นคือ ให้ เข้าใจได้เลยว่านั่นคือโกหกหลอกลวงแน่นอนนะครับ blank gun เมืองไทยไม่มีครับมือหนึ่งไม่มีหรอก 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ให้พิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับทางร้านก็ไปแจ้งความไว้แล้วล่ะครับ เพราะว่าเอารูปทางร้านไปทำอย่างนี้ ถ้าเกิดมีลูกค้าหลงสั่งซื้อ มันก็เกิดความเสียหายกับทางร้านนะครับกำลังตามดูอยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบ Full Auto PX4 กัน ไปครับ ลืมเลยมัวแต่ฝอยเรื่องเพจปลอม <laughs> ปืนออโต้ทุกชนิดนะครับเวลาใช้งานเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็น blank gun ปืนจริงก็ต้องถอดทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ วิธีถอดอันดับแรกปลดแมกกาซีนนะครับเคลียร์ปืน ดึงสไลด์ถอยหลังตามองดูในรังเพลิง มองดูขอรังปลอกไม่ได้เกี่ยวกับกระสุนนะครับ เคลียร์ปืนเสร็จแล้ว <coughs> บิดคันตรงนี้ลงนะฮะ บิดลงมาแล้วก็ใช้นิ้วเกาะ ดึงมาอย่างนี้นะฮะ ดึงสไลด์ถอยหลังยกขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า ชิ้นส่วนก็จะมีเท่านี้ 1 โครงปืน 2 สลัก ล็อก 3 บูท กับสปริง guide rod นะครับ 4 ก็เป็นสไลด์นั่นเอง คราบสกปรกคราบเขม่ามันจะมาอยู่ประมาณ อยู่ตรงโคมปืนนะครับเราก็ฉีด ไปเลยครับ ฉีดแล้วก็ใช้แปรงที่เขาให้มานี่แหละ ปัดปัดปัดนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ สไลด์นะครับ ก็จะฉีด ไปเลยนะครับ อันนี้คือน้ำมันล้างนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาแปรงปัด ตรงที่มันสกปรกนะครับ ใช้ แปรงสีฟันเก่าๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็ด น้ำมันล้างออก เช็ดน้ำมันล้าง นี่มันก็จะสะอาดนะครับ ทีนี้ก็ใช้น้ำมันข้น สำหรับผมนะ น้ำมันข้นหยอด มันจะข้นมาก หยอดนิดเดียวไม่ต้องหยอดเยอะนะฮะ นี่ ตรงรางนี่ก็หยอด สปริง guide rod สปริง นี้ก็หยอด นะครับหยอดเพื่อหล่อลื่นนั่นเอง วิธีประกอบกับอันดับแรกก็ใส่ บูท กับ สปริง guide rod ให้อยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เอาสไลด์มาสวมเข้า กับโครงปืนดึงถอยหลังยก ปิดลงนะฮะ สลักมันจะมีติ่งตรงนี้นะฮะ ให้เอามา ใส่ตรงนี้ นี่นะครับ ติ่งเสียบเข้าไป หมุน เนี่ย เรียบร้อยลงล็อกแล้ว วิธีทำความสะอาด ก็ประมาณนี้ เช็ด ออกซะหน่อย เรียบร้อย โอเค ไปทีนี้ไปลองกันครับ
ครับผมเดี๋ยวยิงทดสอบ blank gun Beretta ทรง PX4 นะครับ อันนี้จะยิงแบบ auto ธรรมดาก่อนนะครับ ครับผมคราวนี้ยิงระบบ full auto นะครับ กระบอกนี้เป็น blank gun Beretta PX4 สีเทานะครับ